ในที่สุด 12 ปีที่รอคอยก็มาถึงณเดชน์ขอญาญ่าแต่งงานที่อิตาลีแล้วครับ โดยณเดชน์ได้โพสต์รูปลงบนอินสตาแกรมแล้วแท็กไปหาญาญ่าพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า "We decided on forever." ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย ท่ามกลางการแสดงความยินดีของแฟนคลับทั่วประเทศครับ ย้อนกลับไปดูเส้นทางความรักของทั้งคู่ที่ชาวเน็ตท่านหนึ่งได้ทำเอาไว้ครับ ปี 2010 เริ่มต้นจากการเป็นพี่น้อง ปี 2011 เป็นแฟนกันแต่ไม่ได้ประกาศออกสื่อ ปี 2018 ณเดชน์พูดตรงๆว่าก็รักเขาแหละครับ ปี 2019 ณเดชน์หลุดปากเรียกญาญ่าว่าที่รักกลางวงสัมภาษณ์ และเปิดตัวประกาศกลางคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนคลับว่าเขาคือที่รักของผมครับ จนมาถึงปี 2023 ณเดชน์ขอญาญ่าแต่งงาน เรียกว่าจากคู่จิ้นในบทบาทของยายจี๊ดในไฟในดวงใจอัคนี สู่คู่ชีวิตจริง จากจูบแรกในละครสู่จูบแรกในชีวิตจริง แฟนคลับของณเดชน์และญาญ่ากรี๊ดออกมาสิครับ กรี๊ดออกมาเลย ยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะครับ